ตัวเองเขาอยากกินตำซั่วกุ้งสุกจังเลยทำให้เขากินหน่อย
คะ จุ๊บเองกัน
จุ๊บเองบอกอ้าย
ได้เลย เดี๋ยวเขาทำให้กินนะ
ครับ
เขาเตรียมของพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ตั้งหม้อ เปิดเตา ใส่น้ำเปล่า ปิดฝารอน้ำเดือด หั่นผักชีฝรั่ง หั่นมะนาว หั่นมะเขือเทศ น้ำเดือดแล้ว เอากุ้งลงไปลวกค่ะ สุกประมาณนี้ตักขึ้นเลย กำลังเด้ง
ว้าว พอสะดุ้ง พอสะดุ้ง
นี่แหละแซ่บค่ะ แต่มันสิหดโพด เพราะเฮาบ่ได้น็อกน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มตำแล้วนะ
ตำเลย
ใส่พริกแดงจินดา พริกแห้ง ผงนัว
โอ้ ใส่หมดเลย
<laughs> เนื้อแซ่บเนาะ ตำค่ะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา มะเขือเทศ มะนาว ยั่วค่ะ ขอชิมหน่อยนะ
ชิมเลย
ว้า
ว้า
เป็นตาแซ่บ เป็นตาซ่วงอยู่
ไง
แซ่บมาก ใส่ขนมจีน ใส่กุ้งลวก ผักชีฝรั่ง ยั่วค่ะ
ทุกคนค่ะ แบบ
ดูสีสัน
เป็นตาแซ่บคักเนาะ
อะไรนะ ส้มตำในรอบแบบเกือบ 2 เดือนทุกคนค่ะ
ไปทำดั้งมาไง
ไปทำดั้งมา ว้าย จะแซ่บเป็นตาซ่วงแท้เนาะ เทใส่ถาดเลย
ว้าว
มันเป็นความโคก โคกกับยายโพด หน่อไม้ต้มค่ะ ขนมจีน หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ เสร็จแล้วเมนูตำซั่วกุ้งสุก
โอ้โห บอกเลยว่าน่ากินมาก
แม่ครัวชิมก่อน
ให้ชิมก่อนเลย อยากกินมานานแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เกือบ 2 เดือนที่รัก บ่อยากสิพากคุณนะเจ้าเบิ่ง
น่ากินมากเลยนะ
ว้าว
ว้าว
อร่อยมาก ผ่านมาใหม่ คุยไปค่ะ เดี๋ยวหอมตัวกุ้งมาแล้ว น่ากินมื้อเนาะ แบบ